สวัสดีค่ะ นางสาว Ketkanok Jongfakklang คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาภาษาจีน รหัสนักศึกษา หกสี่สี่ศูนย์สามศูนย์สามสองศูนย์สอง ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิดาภา นวลชัย คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาวิชาภาษาจีน รหัสนักศึกษา หกสี่สี่ศูนย์สามศูนย์สามสองศูนย์สาม
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวยาดา สุธรรม คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาวิชาภาษาจีน รหัสนักศึกษา หกสี่สี่ศูนย์สามศูนย์สามสองศูนย์หก ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพลอยชมพู คำภู คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาวิชาภาษาจีน รหัสนักศึกษา หกสี่สี่ศูนย์สามศูนย์สามหนึ่งหนึ่งหก ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพิมพร ปอดดี เรียนอยู่คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาภาษาจีน รหัสนักศึกษา หกสี่สี่ศูนย์สามศูนย์สามสองหนึ่งแปด
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสีทอง อุปโคน อยู่คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาภาษาจีน รหัสนักศึกษา หกสี่สี่ศูนย์สามศูนย์สามหนึ่งสองห้า ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศุภลักษณ์ เลจันทึก คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาวิชาภาษาจีน รหัสนักศึกษา หกสี่สี่ศูนย์สามศูนย์สามสองสองหก ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุนิสา สามัคคี คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาภาษาจีน รหัสนักศึกษา หกสี่สี่ศูนย์สามศูนย์สามสองสามศูนย์ ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอริยา ทองสลัก คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาวิชาภาษาจีน รหัสนักศึกษา หกสี่สี่ศูนย์สามศูนย์สามสองสามสอง ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนายวรากร บัวกระโทก คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศึกษาศาสตร์ สาขาวิชาภาษาจีน รหัสนักศึกษา หกสี่สี่ศูนย์สามศูนย์สามสองสามสี่
สำหรับกลุ่มเรานะคะได้เรื่องนางพญางูขาว เรื่องนางพญางูขาวเนี่ยปรากฏโฉมครั้งแรกในวรรณกรรมจองจำงูขาวชั่วนิรันดร์ในเจดีย์เหลยเฟิง และบันทึก จิ้งซื่อตงเอียนของเฝิงเมิ่งหลงโดยบันทึกดังกล่าวถูกค้นพบในระหว่างยุคราชวงศ์หมิง บนเขาง้อไบ๊มีงูขาวตัวหนึ่งอาศัยอยู่ งูขาวตัวนี้บำเพ็ญพรตมาได้เวลาหนึ่งพันปี จนมีอิทธิฤทธิ์มาก ใกล้ๆกันนั้นมีไต้ซือชื่อว่าฝาไห่บำเพ็ญเพียรอยู่ในถ้ำบริเวณใกล้ๆ วันหนึ่งสวรรค์เห็นใจในความมานะพยายามของไต้ซือฝาไห่ จึงได้ส่งให้เซียนใต้นำยาต้นมาประทานให้ไต้ซือ ไต้ซือฝาไห่ดีใจมากที่จะได้บรรลุมรรคผล และรับยามาด้วยความปรีดี นางงูขาวที่อยู่ใกล้ๆเมื่อได้ยินข่าวนั้นก็ได้เหาะเข้ามาในขณะที่ไต้ซือฝาไห่กำลังเผลอ นางได้ขโมยยาเซียนกิน แล้วก็เหาะหนีไป ไต้ซือฝาไห่ไม่สามารถตามได้ทัน เพราะนางงูขาวหลังจากที่ได้กินยาเซียนนั้นก็มีพละกำลังมากขึ้น จึงทำให้ไต้ซือฝาไห่โกรธเคืองเป็นอันมาก นางงูขาวมีน้องสาวร่วมสาบานอีกคนหนึ่งชื่อว่านางงูเขียว วันหนึ่งทั้งสองได้แปลงร่างกลายเป็นสาวงามสองคน นางงูขาวเมื่อแปลงกายเป็นมนุษย์ได้เปลี่ยนชื่อเป็นไป๋ซู่เจิน นางงูเขียวชื่อว่าเสี่ยวซิง ทั้งคู่ได้ลงได้ลงไปเที่ยวบนโลกมนุษย์ ได้พบกับนักศึกษาปัญญาชนที่มีรูปร่างสง่างามคนหนึ่งท่ามกลางหมู่คนมากมาย หญิงสาวเกิดหลงรักเขาขึ้นมาทันที งูเขียวจึงร่ายมนต์ร่ายเวทมนต์ลับๆทำให้ฝนตกลงมา นักศึกษาสี่เซียนเมื่อเห็นหญิงสาวทั้งสองตากฝน จึงเอาร่มไปให้พวกนาง ส่วนตนเองก็ยืนอยู่ห่างๆทำให้ฝนสาดเขา ไป๋ซู่เจินเห็นสี่เซียนเป็นคนซื่อ ทำให้รู้สึกรักเขาขึ้นมา ส่วนซี่เซียนก็หลงรักความงามของหญิงสาว ด้วยความช่วยเหลือของเสี่ยวซิง ทั้งสองคนจึงได้แต่งงานกัน และได้เปิดร้านขายยาบริเวณทะเลสาบซีหู รักษาโรคให้กับผู้คน
แต่ไต้ซือฝาไห่ตระหนักได้ว่าไป๋ซูเจินนั้นเป็นปีศาจงูขาว จะมาทำลายมนุษย์ จึงไปบอกสุ่ยเซียนว่าภรรยาของเขาเป็นปีศาจงูแปลงกาย และสอนวิธีตรวจสอบให้กับสุ่ยเซียน สุ่ยเซียนเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง แต่เขาก็ทำตามที่ฝา ไห่บอก
พอถึงเทศกาลสารทจีน เขาให้นางดื่มเหล้าสงหวงจิ่ว เพื่อขจัดเภทภัยสิ่งอัปมงคล เวลานั้นไป๋ซูเจินกำลังตั้งครรภ์และปฏิเสธสุยเซียนไม่ได้ หลังจากดื่มเหล้าลงไป นางคืนร่างเดิมทันที สุยเซียนตกใจจนสิ้นชีวิต เพื่อเป็นการช่วยเหลือสุยเซียน ไป๋ซูเจินไม่นึกคำนึงว่าตนกำลังตั้งครรภ์และได้เดินทางไกลนับพันลี้ เพื่อขโมยหญ้าหลินจือ อันมีสรรพคุณชุบชีวิตมนุษย์ได้ ณ เทือกเขาคุนลุน นางต้องต่อสู้กับทหารยามที่พิทักษ์รักษาหญ้าหลินจืออย่างไม่เห็นแก่ชีวิตตน ทหารเหล่านั้นต่างซาบซึ้งในความรักของนาง จึงมอบหญ้าหลินจือแก่นางไป เมื่อสุยเซียนฟื้นคืนชีพขึ้นมา เขาจึงรู้ว่าไป๋ซูเจินรักเขามากเพียงใด แต่ฝาไห่ยังไม่ยินยอมให้มนุษย์อยู่ร่วมกับปีศาจ จึงได้ลวงสุยเซียนให้เข้าไปในวัดจินซาน ทั้งยังบังคับให้เขาบวช ไป๋ซูเจินและเสี่ยวชิงต้องการตัวของเสี่ยวเสี่ยวสุยเซียนคืนมา จึงนำทหารสัตว์น้ำเข้าโจมตีวัดจินซาน พวกนางร่ายเวทมนต์ไม่หยุด ทำให้น้ำท่วมวัดจินซาน นั่นก็คือน้ำท่วมจินซาน เรื่องราวเล่าขานที่มีชื่อเสียงในสมัยโบราณ ไป๋ซูเจินใกล้คลอดเต็มที นางไม่อาจสู้กับฝาไห่ได้ โชคดีที่เสี่ยวชิงเข้ามาช่วยไป๋ซูเจินให้หนีรอดไปได้ ทั้งสองหนีไปจนถึงสะพานขาด และได้พบที่หลบหนีออกมาจากวัดจินซานมาได้ สะพานขาดเป็นสถานที่ที่ไป๋ซูเจินกับเสี่ยวสุยเซียนพบกันครั้งแรก คู่รักทั้งสองสะเทือนใจ ฝ่ายต่างร่ำไห้ ปรารถนาให้ฟ้าเห็นใจกับความรักของตน เมื่อไป๋ซูเจินเพิ่งจะคลอดลูกชาย ฝาไห่ก็ตามมาถึงและได้จับนางไปคุมขังไว้ใต้เจดีย์เหลยเฟิงในบริเวณทะเลสาบซีไว้ว่า นอกจากน้ำทะเลสาบซีหูจะแห้งหมดและเจดีย์ล้มลงแล้วเท่านั้น นางจึงจะกลับสู่โลกมนุษย์ได้ หลายปีต่อมาบำเพ็ญตบะจนแก่กล้า กลับมาทะเลสาบซีหูอีกต่อสู้กับฝาไห่จนฝาไห่พ่ายแพ้ จึงได้สูบน้ำทะเลซีหูจนเหือดแห้ง ล้มเจดีย์เหลยเฟิง ที่คุม
แนวคิดของนิทานเรื่องนางพญางูขาว มีแนวคิดเกี่ยวกับความเชื่อหลัก ๆ อยู่สี่ข้อ หนึ่ง แนวคิดเรื่องความเชื่อที่เกี่ยวกับงูในสังคมจีน สอง แนวคิดเรื่องความเชื่อที่เกี่ยวกับอดีตชาติและการเวียนว่ายตายเกิด สาม แนวคิดเรื่องความเชื่อเกี่ยวกับความรัก เช่น รักข้ามภพ และความรักระหว่างคนกับงู สี่ แนวคิดเกี่ยวกับความเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมทางพระพุทธศาสนา
จุดมุ่งหมาย เป็นความรักเน้นความรักมากกว่า อยากให้คนอื่นเห็นถึงความรักแท้จริงในสังคมศักดินา เป็นแก่นความคิดเกี่ยวกับสังคมศักดินาในยุคนั้น
ปมขัดแย้ง ความขัดแย้งระหว่างบุคคลกับบุคคล นั่นก็คือฝาไห่ตระหนักว่างูขาวเป็นปีศาจจะมาทำลายมนุษย์ และเหตุผลนี้ทำให้เกิดความขัดแย้ง และความขัดแย้งอีกอย่างหนึ่งก็คือความขัดแย้งภายในจิตใจ
สำหรับตัวละคร ไป๋ซู่เจิน งูขาวอายุพันปี เป็นงูขาวที่ได้รับความช่วยเหลือจากสี่เฉียนเมื่อพันปีที่แล้ว ครั้งที่ยังบำเพ็ญตบะ ถูกหมองูจับไป มีความมุ่งมั่นที่จะบรรลุธรรมเป็นเซียน ต้องการตอบแทนบุญคุณสี่เฉียน แต่สุดท้ายตกหลุมรักจนถอนตัวไม่ขึ้น ก่อกรรมหนักจนถูกจองจำไว้ในเจดีย์ สี่เฉียน บัณฑิตหนุ่มใจดี เป็นคนสุภาพเรียบร้อย คอยช่วยงูเคยช่วยงูขาวตัวหนึ่งไว้ในชาติที่แล้ว ชาตินี้มาเกิดใหม่งูขาวจึงตามมาตอบแทนบุญคุณ เสี่ยวชิง งูเขียวอายุห้าร้อยปี เป็นน้องสาวร่วมสาบานกับไป๋ซู่เจิน มีนิสัยร่าเริงมองโลกในแง่ดี
ฉาก เวลา และสถานที่ หนึ่ง เขาม้อไบ๊ เป็นสถานที่ที่งูขาวอาศัยอยู่ สอง ถ้ำ เป็นสถานที่ที่ฝาไห่บำเพ็ญเพียร สาม โลกมนุษย์ เป็นสถานที่ที่นางงูเขียวและนางงูขาวได้แปลงร่างเป็นมนุษย์และลงไปเที่ยวเล่น สี่ ทะเลสาบซีหู สถานที่ที่หลังจากไป๋ซู่ ไป๋ซู่เจินและฉีเซียนแต่งงานกัน และเปิดร้านขายยารักษาโรคให้แก่ผู้คน
ห้า เทศกาลสารทจีน สุ่ยเซียนให้ไป๋ซูเจินดื่มเหล้าหวงจิ่ว หลังจากไป๋ซูเจินดื่มเหล้าแล้วนางกลับมาเป็นร่างเดิมทันที และสุ่ยเซียนตกใจจนเสียชีวิต หก เทือกเขาคุนลุนเดินทางไปขโมยหญ้าหลินจือที่มีสรรพคุณชุบชีวิตคนได้ เพื่อชุบชีวิตสุ่ยเซียนจนฟื้นขึ้นมา เจ็ด วัดจินซาน หลวงจีนฝาไห่ไม่ยอมให้มนุษย์อยู่กับปีศาจได้ จึงได้ลวงสุ่ยเซียนเข้าไปในวัดนี้ ที่ทั้งสองหนีรอดจนมาถึงสะพานขาด และสะพานขาดยังเป็นที่ที่ทั้งสองพบกันครั้งแรก เก้า เจดีย์เหลยเฟิง ทั้งสองหนีไม่พ้นหลวงจีนฝาไห่ จึงโดนจับคุมขังไว้และโดนสาปไว้ที่นี่ สิบ ทะเลสาบซีหู เสี่ยวชิงได้บำเพ็ญตบะจนแก่กล้า และกลับมาทะเลสาบซีหูอีกครั้ง และต่อสู้กับหลวงจีนฝาไห่จนพ่ายแพ้
กลวิธีการแต่ง เนื่องจากเนื้อหามีความสนุกสนาน เป็นเรื่องราวความรักระหว่างงูและมนุษย์ จึงถูกนำมาดัดแปลงเป็นภาพยนตร์และซีรีส์ละครโทรทัศน์ นับครั้งไม่ถ้วน เมืองไทยเคยนำมาดัดแปลงเป็นละครเวที
การกำเนิดเรื่อง การดำเนินเรื่อง เรื่องได้กล่าวเรื่องถึงเรื่องราวของบัณฑิตหนุ่มที่ตกหลุมรักสตรีผู้โสภานางหนึ่ง สตรีผู้นี้แท้จริงแล้วเป็นปีศาจงูขาวที่จำแลงกายมา ไต้ซือฟาไห่มีความต้องการช่วยเหลือบัณฑิตหนุ่มให้พ้นจากการดูดกลืนวิญญาณของปีศาจงูขาว จึงได้ต่อสู้กับปีศาจงูขาวและจับนางไปจองจำไว้ใต้เจดีย์เหล่ยเฟิง
การใช้ภาษาและสัญลักษณ์ในการสื่อสาร ของเรื่องนางพญางูขาวหรือในชื่อภาษาจีน ป๋ายเฉอฉวน ในที่นี้จะเป็นการแปลวรรณกรรมจากภาษาจีนเป็นภาษาไทย ซึ่งวรรณกรรมหรือนิทานพื้นบ้านเรื่องนี้ก็ได้มีการเผยแพร่ไปสู่ประเทศต่างๆ จึงมีการแปลหลายภาษาของวรรณกรรมเรื่องนี้ค่ะ ภาษาที่ใช้ในการสื่อสารของนิทานเรื่องนี้เป็นทั้งวจนภาษาและอวจนภาษา ในการใช้วจนภาษาของนิทานเรื่องนี้ จะเป็นการเล่าขานหรือพูดต่อๆกันมาจากคนในสมัยก่อนของประเทศจีน และการเขียนบันทึกเพื่อเป็นหลักฐานของคนในสมัยนั้นๆค่ะ ส่วนในการใช้อวจนภาษาของนิทานเรื่องนี้ จะเป็นการแสดงอุปรากรจีน หรือที่เราเรียกกันว่างิ้ว ซึ่งเป็นละครจีนแบบโบราณ เล่นเป็นเรื่อง มีดนตรีบรรเลง มีบทร้องเจรจา และแสดงท่าทางประกอบ แล้วก็มีการนำงิ้วไปแสดงในรูปแบบต่างๆ เช่น งิ้วปักกิ่ง งิ้วกวางตุ้ง และอื่นๆ ตามภูมิภาคในประเทศจีนค่ะ ในปัจจุบันได้มีการนำวรรณกรรมหรือนิทานพื้นบ้านเรื่องนี้ มานำเสนอในรูปของภาพยนตร์ และละครชุดหรือที่เราเรียกกันว่าซีรีส์นั่นเอง ในประเทศไทยก็ได้มีการนำนิทานเรื่องนี้มาแสดงเป็นละครเวทีในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะ สัญลักษณ์ในการสื่อสารของนิทานเรื่องนี้ก็มีหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นหลักฐานการสมมติเรื่องในรูปแบบพิมพ์ มีภาพไม้แกะสลักเล่าเรื่องบางฉากของตำนานนางพญางูขาวที่เจดีย์เหลยเฟิงเมืองหางโจว แล้วก็มีภาพวาดฉากตำนานนางพญางูขาวในพระราชวังฤดูร้อนบริเวณทางเดินที่กรุงปักกิ่งค่ะ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของการใช้ภาษาและสัญลักษณ์ในการสื่อสารของนิทานเรื่องนี้ค่ะ
ตามบันทึกจิ๋งซื่อทงหยวน เดิมงูขาวไม่มีชื่อ แต่ภายหลังมีการเพิ่มชื่อให้เป็นไป๋ซู่เจิน และตามเนื้อเรื่องดั้งเดิมกล่าวถึงการต่อสู้ระหว่างธรรมะและอธรรม โดยพระเถระเป็นฝ่ายช่วยเหลือบัณฑิตให้พ้นจากการทำอันตรายโดยปีศาจงูขาว ภายหลังมีการดัดแปลงเพิ่มเติมให้เป็นเรื่องของความรักระหว่างมนุษย์และปีศาจ แต่อย่างไรก็ดี เรื่องราวที่ดัดแปลงไปมีหลายรูปแบบ
ตำนานพญางูขาว หรือนิยมเรียกย่อกันว่า นางพญางูขาว เป็นนิทานพื้นบ้านของชาวเมืองหางโจว ได้นิยมนำมาเล่นแสดงในอุปรากรจีน อีกทั้งยังนิยมมาดัดแปลงเป็นภาพยนตร์และซีรีส์ทางโทรทัศน์ของจีนหลายครั้ง หลักฐานการนำเสนอตำนานนางพญางูขาว ครั้งแรกได้ถูกพบปรากฏหลักฐานการสมมติฐานเรื่องในรูปแบบพิมพ์เจดีย์เหลยเฟิง มีภาพไม้แกะสลักเก่าเล่าเรื่องราวบางฉากในตำนานซึ่งแต่งโดยเฝิงเหมิงหลงในยุคราชวงศ์หมิง ประวัติการประพันธ์ ภาพวาดฉากตำนานนางพญางูขาวที่พระราชวังฤดูร้อนบริเวณทางเดินยาว ภาพวาดฉากตำนานบริเวณทางเดินยาวภาพที่หนึ่ง ภาพวาดฉากตำนานบริเวณทางเดินภาพที่สอง